สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import สำหรับวันนี้นะคะเรามีกองทัพรถตู้ New Alphard 40 เข้ามาเติมเต็มสต็อกแน่นๆจุกๆกันไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาชมด้วยนะคะสำหรับตัว Alphard 40 แต่งชุดแต่งแท้โมเดลริซ่านะคะว่าจะหล่อมากมายแค่ไหนข้อสำคัญเรามีรถพร้อมรับได้ทันทีค่ะเดี๋ยวเรามานับกันดูนะคะแล้วก็วันนี้มาเติมเต็มเพิ่มอีก4คันนะคะอาทิตย์หน้าก็จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมรถมันถึงได้ขาดตลาดแล้วทำไม บางที่รับจองเยอะแต่ไม่มีรถส่งมอบนะคะแต่มาที่เราค่ะ AEY Auto Import มีรถพร้อมรับได้ทันทีและใครนะคะที่มีลูกค้าที่จองที่อื่นไว้แล้วก็ไม่ได้รถสักทีแนะนำมาค่ะมีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะเอาละค่ะตามมาเลยค่ะมากันแล้วค่ะแน่นๆจุกๆดูซิตรงนี้จอดกันอยู่เท่าไหร่ นะคะนี่เลยค่ะที่ไหนไม่มีรถมาที่เราค่ะ AEY Auto Import นะคะมีรถพร้อมรับได้ทันทีวันนี้เข้ามาทั้งหมด4คันนะคะทุกท่านเอาละค่ะมาเลยค่ะ มากันแล้วนะคะสำหรับเอาผาดตอนนี้นะคะของเรานะคะราคาเริ่มต้นที่ 4,590,000 บาทและหลายคนก็น่าจะทราบนะคะว่าถ้าเป็นสีดำตอนนี้หายากมากๆนะคะต้องพูดเลยค่ะว่าหายากมากแต่ AEY เราก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะหายากเพราะอะไร เพราะว่า ในที่ประมูล ไม่ค่อยมีรถแล้วถ้ามีหลุดมาสักคันสองคันราคาในที่ประมูลสูงมากๆนะคะทุกท่านนะคะวันนี้ก็มีเข้ามาอีกคันหนึ่งนะคะแต่ว่าพอดีลูกค้าที่แบบว่าฝากไว้ว่าถ้ามีดำเข้ามาให้แจ้งนะคะเซลล์ก็โทรไปแจ้งลูกค้าเลยค่ะว่าจะมีดำมาลูกค้าก็โอนจองมาเรียบร้อยแล้วใครอยากได้สีดำจองมาก่อนได้เลยนะคะมีรถให้ท่านแน่นอนค่ะนี่เลยค่ะวันนี้เข้ามานะคะเป็นสีดำนะคะ และสีขาวนะคะมากันอีก3คันค่ะเอาลงเลยค่ะ มาแน่นๆจุกๆกันไปเลยนะคะทุกท่าน แล้วหลายคนก็อาจจะสงสัยนะว่าอ้าวแล้วตัว23ล่ะ ตัวเอาผาด SC 23ล่ะยังไงอ่ะมาดูอันนี้ลงมานะคะ นุ่นก็เอาลงมาอยู่ค่ะ ตัวเอาผาด23ตอนนี้รถในสต็อกเราหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในที่ประมูลเหลือน้อยมากและข้อสำคัญตอนนี้ถ้าใครจะเอานะคะก็ต้องวางจองมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะหาประมูลให้แต่ตอนนี้วันนี้ในที่ประมูล ราคาตัวรุ่น SC แพงขึ้นแล้วนะคะทุกท่านแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยค่ะว่าถ้าใครสนใจตัวเอาผาด Z40 รีบจองเหตุผลเพราะอะไรเพราะเอชื่อในความคิดเห็นส่วนตัวของเอคิดว่า อีกไม่นานราคามันจะต้องขึ้นเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันแล้วข้อมูลของเอเวลาที่เอเล่าให้ฟังนะคะทุกท่านนะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าข้อมูลของเอค่อนข้างเป๊ะชัดเจนนะคะอย่างตัวอย่างเรื่อง SC นะคะ23เอบอกว่ามันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวราคามันก็จะแพงขึ้นแล้วนะคะวันนี้มันก็เป็นจริงแล้วนะคะอย่ามัวช้านะคะอย่าคิดว่าเอขู่เอไม่ได้ขู่เอให้เป็นความรู้เป็นข้อมูลให้ท่านไต่ตองนั่นเองค่ะเดี๋ยวเอารถลงช่วงระหว่างที่เขาเอารถลงนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวชุดแต่งนะคะเอาผ่าแซดนะคะที่ใส่ชุดแต่งโมเดลลิซ่ากันนะคะเดี๋ยว จิ๊บ เดี๋ยวพอเอาลงเรียบร้อยเอาไปตั้งเรียงเลยนะ เดี๋ยวเอาไปตั้งเรียงกันอาปะ ค่ะเดี๋ยวไปตั้งเรียงแล้วเดี๋ยวเราจะมานับให้ดูนะคะมีรถพร้อมส่งมอบจริงนะคะ จองรถ Alphard New Alphard 40 หรือ New Vellfire 40 ถ้าไม่อยากโดนเทแบบว่าไม่ได้รถ ซื้อรถ Alphard และ Vellfire 40 ถ้าไม่อยากโดนเท ก็มาหาเอสิคะ มีรถส่งมอบจริงพร้อมสบอถูกต้องด้วยนะคะ ถูกท่าน เอาละค่ะ ไปดูคันชุดแต่งโมเดลกัน อันนี้สีดำค่ะ เอาละค่ะ มาดูเลย สวัสดีเพื่อนๆ ใครมาทักทายค่ะ เอาละค่ะที่เล่าให้ฟังนะ ช่วงระหว่างเล่า ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถที่ใส่ชุดแต่งโมเดลลิซ่าแท้คันนี้ มีลูกค้าจับจองแล้วนะคะ แล้วก็เสริมหล่อนะคะ ก็คือเสริมหล่อโดยการสั่งชุดแต่งนะคะ ใส่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน อันนี้งานแท้นะคะทุกท่านนะคะ พร้อมแม็กนะคะโมเดลลิซ่าขอบ 20 ค่ะ สวยๆเลยและอันนี้ชุดแต่งแม็กนี่เป็นแม็กของโมเดลลิซ่าด้วยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะเนี่ยละค่ะให้ชมนะคะ ชุดสเกิร์ตรอบคันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไม รถ ถึงยังขาดตลาดอยู่ เอาละค่ะเดี๋ยวเอเล่าให้ฟังก่อนนะว่าตอนนี้ นะคะ ลูกค้าหลายคนนะคะ ที่จองกับ dealer ไว้เยอะมากไม่ใช่หลายคนเยอะมากนะคะ เป็นโอ้เป็นร้อยเป็นพันเลยมั้งคะที่ตอนนี้มาหาเรากันนะ แล้วก็บอกว่าไปจองเอาไว้ แล้วไม่มีกำหนดรับรถ แล้วก็คือตอนนี้บอกได้คร่าวๆว่ารับรถปี 68 ก็คือปีหน้า บางคนจองตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะ เหตุผลเพราะอะไรนะคะอันนี้พูดก่อนนะคะ เหตุผลเพราะว่าตอนนี้ รถเนี่ย New Alphard 40 และ Vellfire 40 รถยังผลิตน้อยมากๆนะคะ รถยังผลิตน้อยมากๆ แล้วเวลาที่ผลิตเสร็จขึ้นมาปุ๊บ เขาจะส่งให้ dealer เจ้าใหญ่ ๆ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แบ่งกันนะคะ dealer ที่ญี่ปุ่นก็มีเยอะมากนะคะ มีประมาณเกือบพัน dealer ได้มั้งนะคะประมาณ 500-600 dealer เขาจะส่งให้ dealer ทางโน้นนะคะ แล้ว dealer ทางโน้นนะคะก็พูดเลยค่ะว่าก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเอาเข้าที่ประมูลนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังเนาะรถผลิตน้อย ผู้ซื้อนะคะ คนอยากได้เยอะมากนะคะ ในขณะเดียวกันดูง่ายๆนะคะว่ารถรุ่นไหนถ้ามันขาดตลาดหนักนะคะ เกี่ยวกับชิปอิเล็กทรอนิกส์ที่ยังไม่เพียงพอ รถ Alphard 40 Vellfire 40 จะมีกุญแจนะคะ เพียงแค่ดอกเดียว หน้าเว็บไซต์ญี่ปุ่นก็ประกาศชัดเจนนะคะ ของ dealer เราเนี่ยก็ประกาศอยู่เหมือนกันนะคะ ว่ามีกุญแจเพียงแค่ดอกเดียว เหตุผลที่มีกุญแจเพียงแค่ดอกเดียว เพราะว่าชิปอิเล็กทรอนิกส์ยังไม่เพียงพอเขารวบรวมทุกอย่างนะคะให้เป็นหนึ่งนะคะเพื่อประกอบให้ได้1คันและจัดส่งให้ตามความต้องการของลูกค้านั่นเองค่ะทุกท่านนะคะวันนี้แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกด้วยค่ะว่าที่เอ๋บอกว่าเดี๋ยวราคามันจะขึ้นเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันค่ะนะคะก่อนมาฟังกันเรามานับกันก่อนนะจอดเรียงกันแล้วนะคะแน่นๆจกๆที่ไหนไม่มีรถมาที่เราค่ะ AEY Auto Import มีรถพร้อมส่งมอบทันทีเรียงเป็นตับเลยอ่ะเรามานับพร้อมๆกันดีกว่านะคะทุกท่านช่างกล้องไปทันไหม และเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อทันนะต้องทันนะทันสิทันสิช่างกล้องใส่หัว นะคะและเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะว่าถ้าคุณยังชักช้าอยู่ยังรออยู่ราคามันอาจจะขึ้นอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเอแต่ความคิดเห็นส่วนตัวเอแทบจะไม่เคยพลาดเลยนะคะถ้าใครติดตามเออยู่ไปค่ะนับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อแล้วเรามีติดตั้งรอส่งมอบอยู่ข้างในอีก2คันนะคะค่ะคือมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะทุกท่านนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะรถเราจะมีเข้ามาทุกอาทิตย์เหตุผลที่เราทยอยออกมาเพราะว่ารถมันมีอยู่ท่าเรืออยู่แล้วตอนนี้แต่เราทำเรื่องสมอนะคะทำสมอให้ถูกต้องให้เสร็จก่อนที่เราจะนำรถออกจากท่าเรือนั่นเองค่ะทุกท่านนะคะสนใจก็รีบทักมานะแล้วก็อ่ะเล่าให้ฟังสิ่งที่เอกคาดการณ์คือณตอนนี้คนเนี่ยเริ่มรู้แล้วนะคะที่ไปจองตาม dealer เริ่มรู้แล้วว่าไม่ได้รถหรือจะเข้าไปจองใหม่เขาไม่รับจองนะคะไม่รับจองแล้วนะคะหรือถ้ารับจองก็บอกว่ารับรถปีหน้านะคะคนจะแห่กลับมาซื้อที่นำเข้านะคะเสร็จแล้วเนี่ยคือของนำเข้าที่มีรถเนี่ยเหตุผลก็คือเราประมูลมานะเป็นการประมูลสู้ประมูลแล้วเมื่อไหร่ไม่นานเนี่ยแหละค่ะเอเชื่อว่าไม่นาน คนก็จะแห่มาเพราะอยากได้รถใช้นะคะ พอแห่มาปุ๊บความต้องการเริ่มสูง ในขณะที่การผลิตอย่างน้อยคนก็จะต้องแย่งชิงกันในการประมูลเพื่อจะได้รถมาส่งมอบให้กับลูกค้าณเวลานั้น มั่นใจค่ะราคารถพุ่งกระฉูดแน่นอนวันนี้ใครสนใจทักมาราคาเริ่มต้นที่ 4,590,000 บาทนะคะทุกท่านนะคะสนใจทักมาค่ะเอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวเราพาให้ทุกคนพาชมกันก่อนนะคะวันนี้มันร้อนนะคะ สนใจทักมาแล้วก็อย่าลืม ใครที่มีคนรู้จักนะเมื่อกี้ย้ำไปแล้วนะคะใครที่มีคนรู้จักนะอยากได้รถ New Alphard และอยากขับขี่นะคะก่อนใครนะคะหรือไปจองเอาไว้แล้วไม่ได้รถสักเท แนะนำมาค่ะแนะนำมาที่ AEY ได้เลยนะคะเรามีค่า แนะนำให้ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะโทรมาเลยค่ะ 0866681999 02-587-4666 add LINE @AEY Auto @AEY Auto ค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะร้อนค่ะร้อนพร้อมกับกองทัพรถ New Alphard ที่ร้อนรุกเป็นไฟพร้อมส่งมอบค่ะบ๊ายบายนับเลยค่ะ สวัสดีค่ะ